ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ค่ะ เหลืองพอดีเป๊ะ ไข่ทอดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จค่ะ ก็จะมีอยู่ไข่ทอด แล้วก็หอมแดง แค่นี้นะคะ กินสองคน หรือคนเดียวก็ได้ค่ะ และน้ำมะขาม เราจะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ ใส่นิดเดียวก็พอค่ะ แล้วก็เทน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็คน เคี่ยวให้เหนียวๆ เลยนะคะ เคี่ยว จากนั้น แล้วก็ใส่น้ำปลา แค่นี้พอค่ะ นะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ลองคน คนค่ะ คน คนค่ะ คน ใส่อีกนิด คนค่ะ คน แล้วเราก็จะเอาน้ำมะขาม นี่นะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ ให้มันตัดหวาน ไม่ใช่ใส่มากนะคะ ให้มันตัดหวานก็พอค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยว เคี่ยวให้มันเหนียวๆ เลยนะคะ เราได้น้ำเชื่อมมาแล้วค่ะ เหนียวค่ะ เหนียวพอดีค่ะ จากนั้นก็ตักราดลงในไข่ลูกเขยเลยค่ะ ไม่ต้องมากค่ะ เสียดายน้ำ แค่นี้พอค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ใส่หอมแดงแล้วก็พริกทอดลงไป แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยของน้องตาล จุ๊บจุ๊บ